แมงมุมกิติพัฒน์วอนอย่าใช้โซเชียลกดดัน เครียดเช่นกัน แม่ป่วยบ้านถูกยึด หลังกลายเป็นประเด็นดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่ออดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่ง ปาดน้ำตาออกมาเผยเรื่องราวการค้ำประกันให้เพื่อนครู ซึ่งเป็นแม่ดาราหนุ่มแมงมุมกิติพัฒน์รัตนเศรณี ซึ่งต้องมาใช้หนี้แทน เพราะหนีหายไปเลย ล่าสุดแม้ผ่านมานานถึง สาม ปีแล้ว แต่เรื่องก็ยังไม่จบค่ะ และล่าสุดวันนี้ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อดีตผอ.โรงเรียนคนเดิมได้ออกมาเปิดใจร่ำไห้โดยบอกว่าชีวิตสุดแสนลำบาก บั้นปลายชีวิตต้องมานั่งใช้หนี้แทนแม่ดาราหนุ่ม แมงมุมกิติพัฒน์ เงินแต่ละเดือนถูกหักแทบไม่เหลืออะไรกินแล้ว โดยตอนนี้ก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวอะไรของหนุ่มแมงมุม นอกจากการล็อกไอจีตัวเองเป็นส่วนตัว แต่หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่เป็นข่าว เจ้าตัวก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้ผ่านหลายสื่อ ไม่ว่าจะเป็นโหนกระแสหรือทุบโต๊ะข่าว ซึ่งหลักๆดาราหนุ่มก็บอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของแม่ตน หากอีกฝ่ายดำเนินขั้นตอนตามกฎหมาย ตนก็พร้อมสู้ แต่ไม่ใช่เอาโซเชียลมากดดัน ตนเป็นดาราก็จริง แต่ไม่ได้ดังมาก รายได้ส่วนใหญ่มาจากการเป็นเทรนเนอร์ออกกำลังกาย และมีธุรกิจที่เพิ่งเริ่มทำ ตอนนี้มีคนส่งคอมเมนต์มาต่อว่าจนเสียหาย และตนก็เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว ส่วนเรื่องการกู้เงินนั้นต้องเอาไปถามแม่ อยากฟ้องก็ต้องฟ้องที่แม่ เพราะสุดท้ายแล้วตนก็ต้องช่วยแม่อยู่ดี ไม่ใช่เห็นตนเป็นดาราแล้วจะมาให้ตนรับผิดชอบ อีกทั้งตอนแม่ไปกู้เงิน ตนก็ยังเด็ก และตายายก็เป็นคนเลี้ยงตนมา แม่ก็ส่งเงินเพียงบางส่วน และตอนนี้แม่เองก็ป่วย บ้านก็ถูกยึด ติดแบ็คลิสต์ ครอบครัวเองก็เครียดมากเหมือนกัน อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย